ช่วงคำถามกวนประสาท ตอนที่
สี่สิบเอ็ด เฮ้ยนายไปเนี้ยไปเที่ยวกรีซกันไหม
อ๋อไปดีไปดีว่าแต่ไปเที่ยวประเทศกรีซใช่ไหมอ่ะ
No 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 no
กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัย
มากรีดยางทำไมล่ะ
อยู่ในกทม
มดสามตัวยืนเรียงกันเรียกว่าอะไร
ก็มด three and stand up sauce
ไม่ถูกอะแหมมาซะตรงตัวเลยนะ
เรื่องของมดจะไปยุ่งทำไม
คำถามนี้ไม่เกี่ยวกับมดไม่เกี่ยวกับคนทั้งนั้นเลยอะพีทไม่ใช่
เออยอมก็ได้อะสรุปมันคืออะไรอ่ะ
แอนแอนแอน กระทะอะไรน่าสงสารที่สุด
กระทะไหม
ยังไม่ถูก
งั้นคงเป็นกระทะยุแล้วกันอะ
ก็ยังไม่ใช่อีกแหละ
เออยอมยอมยอมสรุปคือ
กระทะโดนเมียยิง ท่านอะไรเต้นได้เต้นดี
สรุปวันนี้จะเอาไงกัน
สรุปว่าท่านใดนั้นไม่พ้นโดนตอบผิด
ท่านกำลังเต้นอ่ะ
No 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 no
โอ้เฉลยมาเลยดีกว่าอย่างเงี้ยเออ
ท่านกำลังเข้าสู่บริการ
เต้นได้ เต้นดี จังหวัดอะไรอยากพักผ่อน
โอ้ยข้าอยากพักผ่อนทุกๆจังหวัดแหละเออ
ยังบ่ถือได้ยังบ่ถือ
กรุงเทพมหานคร
ยังบ่ถือได้ยังบ่ถือ
โอ้โหไม่รู้แหละไม่รู้แหละอะยอมไปเลยอะเฉลยคืออะไร
จังหวัดพัทลุง ปลาอะไรควายงง
ไม่รู้อะปลาอะไรอะ
ปลาดุก
อ้าวทำไมถึงเป็นปลาดุกอะ
งงใช่ไหม
เออเอองงเนี่ยงงมากเลยเนี่ย
ก็เพราะมึงเป็นควายไง
คำถามหลอกดาใช่ไหมเนี่ย
รู้ไหมเอ่ยว่าทำไมพื้นถึงมันสะท้อนแสงได้
มันคงมีแผ่นสะท้อนแสงมั้ง
ยังไม่ถูก หรือสงสัยอาจจะ
มันคงเป็นความรัก
ไม่ใช่ฮะ
เออเออเออยอมยอมยอมสรุปคืออะไรเนี่ย
มันคือกลาวจกไง <laughs> รู้ไหมเอ่ยว่าต้นไม้อะไรมีหลายสี
ซากุระ บารากุ ไม่รู้ละยอม
เลย ทรีวี รู้ไหมเอ่ยว่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อะไรมีเงินเยอะแล้วก็ใช้เยอะ
วอลเล็ตละอะ บุ๊กแบงค์มั่ง ไม่รู้แหละเฉลยเลย
เหมาปากกา
เมาส์ปากกาหรือเปล่า
รู้ไหมทำไมเวลาเราสอบเราต้องอุทานเกี่ยวกับการสื่อสารด้วย
ไม่รู้อ่ะเฉลยดีกว่าขี้เกียจตอบละเออ
ก็สอบโอ้เน็ตไง ใครมีคำถามดี ใครมีคำถามเด็ดส่งมาให้เราได้ที่คดีเด็ดอุ้ยไม่ใช่แล้วครับผม ส่งมาให้เราได้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้กันได้เลยครับผม และที่สำคัญอย่าลืมแฮชแท็กคำว่าคำถามกวนประสาทกันด้วย เพื่อที่เราจะได้กรองคำถามกวนประสาทของท่าน มาทำคำถามกวนประสาทในตอนต่อไปนั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกดปุ่มติดตามและรูปกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรา ขอบคุณครับ